สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและผู้ติดตาม yasothara นะคะ วันนี้นะคะในช่วงก่อนที่จะเข้าพรรษาเนาะวันนี้ก็คือจะเข้าพรรษาแล้วแหละ เราก็มีการเดินสักการะบูชาพระโพธิสัตว์กวนอิมตามจุดต่างๆ ในพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์นะคะ จุดแรกที่เราไปก็คือพนมสวายนะคะ จุดที่2ก็คือวัดลำชีนะคะ และจุดที่3ก็คือจุดนี้นะคะที่เราจะมาไหว้พระโพธิสัตว์กวนอิมองค์ยืนแล้วก็องค์ที่ใหญ่นะคะ ก็คือวัดสง่างาม ซึ่งการเดินทางมาในครั้งนี้นะคะทำให้เราได้เห็นว่าจริงๆ แล้วอาจารย์มาที่นี่บ่อยบ่อยค่อนข้างบ่อยอยู่ในการที่จะมาไหว้พระโพธิสัตว์ แต่ไม่เคยลงมาที่นี่เลย แล้วก็ไม่รู้ว่าที่นี่คืออะไร เพราะแต่ก่อนน้ำจะท่วมแล้วก็เรามองไม่เห็น เราจะเห็นตะไคร่น้ำที่ขึ้นในเสาเนี่ยเห็นไหมคะดำๆเนี่ยแปลว่าน้ำเนี่ยท่วมมาถึงนี้นะ ถ้าเวลาน้ำขึ้นสูงเนี่ยเราก็เลยมองไม่เห็นว่าภายในบริเวณแถวนี้เป็นอะไรนะคะ ที่นี่นะคะเป็นปราสาทวังพญานาคมุจรินนะคะ ซึ่งดำเนินการก่อสร้างด้วยพระมหาสนมนะคะ ชวิวันโนนะคะชวิวันโนนะคะ ซึ่งเราก็ได้เข้ามาอธิษฐานขอพร ต่อองค์พญาสัตตนาคราชนะคะ องค์นี้ชื่อว่าองค์พญานาคราชศรีรัตนะนะคะศรีรัตนนาคะนะคะ แล้วก็องค์นั้นชื่อว่าพ่อพญาสัตตนาคราชสุวรรณนาคะนะคะ เป็นสัตตนาคะแล้วก็สุวรรณนาคะนะคะ ดังนั้นนะคะพญานาคเนี่ยนะคะถือว่าเป็นเทพเจ้านะคะ หรือว่าเป็นสัตว์ที่มีกฤษดานุภาพที่อยู่เคียงข้างพระพุทธศาสนามานะคะ ในพื้นที่ตรงนี้นะคะเราจะเห็นพระพุทธเจ้านะคะ แล้วก็จะมีองค์ พญามุจลินนะคะที่ได้ไปเกี่ยวพันพระพุทธเจ้าแล้วก็แผ่พังพานในยุคนั้นสมัยโบราณนั้นที่พระพุทธเจ้าทรงเสวยวิมุตติสุขใต้ต้นจิกนะคะ7 วันนะคะ ก็จะมีฝนตกมานะคะ ก็จะมีพญานาคขึ้นมาแผ่พังพานแล้วก็ดูแลพระพุทธเจ้าตลอดจนถึง 7 วันนะคะ ก็เป็นที่ประจักษ์ว่าพญานาคนะคะมีอยู่จริงในพระพุทธศาสนาและก็ถูกกล่าวไว้จริงในคัมภีร์นะคะ ก็เลยเกิดมีการนับถืออย่างมากมายตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน วัดสง่างามก็เป็นอีกที่หนึ่งนะคะ ที่มีการสร้างองค์พญานาคแล้วก็อยู่กลางแม่น้ำแล้วก็สวยงามมาก แล้วก็มีสีเขียวกับสีทองเนี่ยดูไปแล้วเนี่ยขนลุกเลยนะคะ เราก็เลยได้มาขอพรท่านนะคะ ขอพรท่านว่าถ้าเราสำเร็จความปรารถนาตามที่เราตั้งใจหรือชีวิตเราดีขึ้นกว่านี้เนาะเดี๋ยวเราจะนำผ้าไตรมาอธิษฐานให้ แล้วเราก็จะนำลูกแก้วนะคะมาถวายท่านนะคะ พร้อมด้วยใบสี พร้อมด้วยขนมข้าวต้มอาหารหวานคาวต่างๆ แล้วเราก็จะนำผ้าไตรเนี่ยมาพาดไว้นะคะกับองค์ท่านเนี่ยนะคะ2 ผืนนะคะ3 ผืนก็ได้เนาะแล้ว ให้พวกเราก็มาทำพิธีอธิษฐาน แล้วเราก็จะนำผ้าไตรจีวรนั้นนะคะ ไปถวายในองค์กฐินที่ใดที่หนึ่งก็ได้ แล้วก็ท่านก็จะสำเร็จพรทุกประการนะคะ ดังนั้นก็ถือว่าเราได้บอกกล่าวท่านแล้วนะคะ ท่านพ่อสัตตนาคราช ท่านพ่อศรีสุวรรณสัตตนาคราชนะคะ ก็ถือว่ารับรู้การอธิษฐานของพวกเราแล้ว ถ้าพวกเราโชคดีแล้วก็ท่านก็อยากมีบุญมีกุศลอยากสร้างบุญบารมีพร้อมกันกับพวกเราเดี๋ยวต่อจากนี้ไปพวกเราก็จะมีแต่ความเฮงเฮงปังปังทำอะไรก็จะปังนะคะ ท่านผู้ชมทุกท่านสามารถที่จะเข้ามากราบไหว้แล้วก็เข้ามาชื่นชมนะคะ ความสวยงามนะคะ ในสถานที่แห่งนี้ก็คือวัดสง่างามนะคะอำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์นะคะ กราบขอบคุณกราบสวัสดีค่ะ